การประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาโดยต้นสังกัดตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.อำเภอคลองขลุง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีผลคะแนนเฉลี่ยผลการสอบปลายภาคเรียนระดับสถานศึกษา เพื่อเปรียบเทียบกับคะแนนผลสัมฤทธิ์ที่สถานศึกษาตั้งค่าเป้าหมายไว้ คิดเป็นร้อยละ 95.20% และมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี โดยได้มีการดำเนินการจัดโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องจำนวน 8 โครงการ มีผู้เข้าร่วม 723 คน มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษาในทุกภาคเรียน โดยมีผู้ที่ผ่านการประเมินคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดในระดับที่ดีขึ้นจำนวน 1,113 คน จากเป้าหมาย 1,113 คน คิดเป็น 100% และมีผู้เรียนที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หรือเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านที่เกี่ยวข้องกับการมีคุณธรรมจริยธรรมจำนวน 3 คน ซึ่งเป็นนักศึกษาที่เข้าร่วมการประกวดโครงการจิตอาสา โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นจำนวน 1,113 คน ซึ่งจำนวนค่าเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้คือ 835 คน คิดเป็น 100% มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงานหรือนวัตกรรม งานสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆได้จำนวน 185 คน จากจำนวนผู้เรียนที่สมัครเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ทั้งหมดจำนวน 231 คน ซึ่งคิดเป็น 80% ของจำนวนผู้เรียนที่สมัครเรียน โดยมีผู้เรียนที่สามารถสร้างโครงงานชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงจำนวน 891 คนจากค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ คือ 1,113 คน คิดเป็น 80% โดยมีการเผยแพร่ผลงาน โครงงาน ชิ้นงานหรือสิ่งประดิษฐ์ของผู้เรียนผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆ เช่น Facebook รวมทั้งยังได้จัดให้มีการแข่งขัน ประกวดโครงงานชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆอีกด้วย นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.อำเภอคลองขลุงมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจำนวน 1,002 คน จากผู้เรียนทั้งหมด 1,113 คน ซึ่งคิดเป็น 90% โดยกศน.อำเภอคลองขลุงมีการนำระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลออนไลน์ ในการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ มีการจัดโครงการกิจกรรม ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ นันทนาการ จิตอาสา หรือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้กับนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 1,113 คน จากนักศึกษาใน 2 ภาคเรียน 1,113 คน คิดเป็น 100% กศน.อำเภอคลองขลุงยังจัดให้มีการทดสอบประเมินความรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ในทุกระดับชั้น โดยมีจำนวนผู้เรียนนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย เพื่อการสื่อสารที่เป็นไปตามเกณฑ์ในแต่ละระดับชั้นจำนวน 1,113 คน จากจำนวนผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนทั้งสิ้น 1,113 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 100% ของจำนวนผู้เรียนทั้งหมด โดยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.อำเภอคลองขลุง มีการนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปประยุกต์ใช้จำนวน 86 คน จากผู้เรียนที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนทั้งหมด 86 คน ซึ่งค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้คือ 119 คน คิดเป็น 72.26% มาตรฐานที่ 2 คุณภาพการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กศน.อำเภอคลองขลุงได้ดำเนินการจัดหาสื่อตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน มีสื่อที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยครูและผู้เรียนร่วมกันวิเคราะห์ความต้องการเพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดผลประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง ด้านงานศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอคลองขลุงได้จัดกิจกรรมงานการศึกษาต่อเนื่องหลากหลายกิจกรรม เช่น การฝึกอาชีพ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยได้กำหนดให้ผู้ที่จบหลักสูตร ต้องมีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้โดยได้วางเป้าหมายไว้ 402 คน และมีผลการดำเนินงาน 1,375 คน คิดเป็น 100% และมีตัวอย่างที่ดีทั้งสิ้น 30 คน มาตรฐานที่ 2 คุณภาพการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอคลองขลุงมีการศึกษาสภาพบริบท หรือความต้องการ ความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดทำหลักสูตรให้มีคุณภาพ และจัดหาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ตรงตามหลักสูตรมาจัดกิจกรรม และยังจัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้เพื่อผู้เรียน เพื่อให้กระบวนการจัดการเรียนรู้นั้นเป็นไปอย่างมีคุณภาพ และมีการวัดผลประเมินผลผู้เรียน ที่เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุง การจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของอำเภอคลองขลุง มีผู้เข้ารับบริการที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ หรือการจัดกิจกรรม โดยมีการจัดกิจกรรมทั้งสิ้น 6 โครงการ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. โครงการส่งเสริมการอ่าน สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2565 2. โครงการส่งเสริมการอ่าน สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้อง ประจำปีพุทธศักราช 2565 3. โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กศน.อำเภอคลองขลุง 4. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านประจำปีพุทธศักราช 2565 5. โครงการ 2 เมษาวันรักการอ่านสืบสานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช 2565 และ 6. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โดยมีเป้าหมายทั้งสิ้น 4,250 คน และมีผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น 12,006 คน คิดเป็น 100% และมาตรฐานที่ 3 คุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาของกศน.อำเภอคลองขลุง ได้มีการประชุมร่วมกันในการกำหนดเป้าหมายในการจัดการศึกษา มีการจัดทำแผนการศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ เพื่อสนับสนุนในการบริหารจัดการ มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาให้การปรึกษาแนะนำ และกศน.อำเภอคลองขลุง ยังมีภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนส่งเสริมในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดทำวิจัยเพื่อการบริหารการจัดการศึกษาอีกด้วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคลองขลุง ขอจบการนำเสนอ การประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้การรับชม สวัสดีครับ